มันได้ได มันจี้มันจะชวดเลยนี่
ไปจี้กัน
ฮะ
ไปจี้กันจะไป
ไปจี้เนาะ จีนงามขนาดเลย ตัวจ่วทุกคนเลย จีน มาพีนก่อน พีนขามัน พีนปีมัน
แบบนี้เด้อจะปิ้งเป็ดเทนานะ
เสียบเนาะ
ต้องใช้ชุดนี้ลกคักๆ
เอาทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีปีใหม่ทุกคนมื้อนี้ก็ ออกมาหน้าได้ไม่ได้มื้อนี้ออกมาหาเฮ็ด อันนะฝาเถงซอยละบ่าวมาจับฝาเถงซอยละบ่าวนะละบ่าวมันซื้อฝาเถง แต่เพิ่นซื้อไปหลายมื้อเลยละซื้อไปกะเพิ่นซื้อไปแล้วหลายด้านละ นี่เหลือข้างหนึงมันยังบ่แล้วแล้วไปหลายข้างแล้ว แต่มื้อนี้ละบ่าวเพิ่นซื้อเป็ดมาคอยตัวนึงออกมาซอยเพิ่น เดี๋ยวไปเฮ็ดฝาเถงก่อนยังออกมาให้ครบกินนะเดี๋ยวตอนเถงก่อน บ่าวมันซื้อเป็ดในมื้อเช้านี่ แต่ว่าไปจับไม้ช่วยเพิ่นก่อนนะ มื้อนี้ ว่างบ่ได้ไปไห้ทุกคนเลยหลังจากลงมาจากไห้แล้วก็พักผ่อนมื้อนึงนะเมื่อวานนี้เป็นวันพระวันศีลนะบ่ได้ไปใส่ มื้อนี้ออกมาหน้าไปแล้ว เอาไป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 เบิ่งก่อน ไปไปอัปเดตเบิ่งเถงมันพร้อมนะว่ามันสิเคยจะแล้วแล้วบ่เคยเสร็จสิ้นแล้วบ่นะ เคยจะแล้วอะไร แล้วสองข้างแล้ว ครั้งนี้ก็เชื่อเรียบร้อยแล้ว ว่ามันซื้อผู้เดียวได้เฮ็ดผู้เดียวก่อน รอผมก่อน รออัปเดตมึงนะนี่ครั้งนี้กัน เคยแล้วแล้วโอ้แดงเป่งเลย งามเลยทุกคนเลย โอ้ ยังเหลือ ยังเหลือครั้งนี้ นี่ ครั้งนี้กำลังเชื่ออยู่ ไปจะขึ้นไปถึงมันก่อน ขึ้นถึงมันก่อนนะ ขึ้นเบิ่งก่อน โอ้กว้างเติบขึ้นมานี่ สำเหิดหลังหนึ่งบ่ได้นี่ไงนึงเลย เห็นแต่ข้างนี้บ่
ฟังทุกครั้งนั้น ผ่านมา
เดี๋ยวท่านนี่
ตัดไม้เฉย
ไม่พอจำ
จักมันก็ข้อเยอะ
ว่าตัวแบบใช่นะเออจะพองชื่อบ่เดียวได้ ชื่อแบบล็อกไว้ก่อนนี่ล็อกให้มันอยู่ก่อน มีเต้นบ่ มีเต้น นี่เดี๋ยวมันอาบ่ ก็ตอบไปจับยังไง ตอนไปจับยัง เชียมนู้นคือเห็นเฮ้ยของเรา
เลย
เดี๋ยวไปขี้มันดำมา
น่าเลย
เฮ้ยกูนะ
มาแล้วมาแล้ว
มามาเลย เดี๋ยวมึงลงมาได้ มันจะก่อนก่อน ตอบพอดีนะ ถึงบ่ นี่ข้างนั้นแล้วเรามาซื้อข้างนี้มันนี่ พอดีว่าชนมาซอยเลย
สบายดี โอ้มื้อนี้บะปองโซนมาจะมากินเพื่อวะกินต้มเป็ดหรือกินเพื่อ
ปิ้งเป็ด
กินเป็ดโอ
แต่ก็จะกินออกกำลังกายก็ได้
้ โอ้โอ้แสดงว่านี่แนวและเป็ดบ่
เออแหละเป็นได้
อ่ะได้ได้
โอ้ระหว่างจ้างมันนี่ก็ได้จ้างเป็ดตัวหนึ่งก็ได้
โอ้ประพันธ์จ้างบ่
เออ ปิ้งกินเดี๋ยวปิ้งเป็ดตอนเทงทุกคนเลย
ฮะว่าดินว่าโหแล้วพี่น้องเนาะบะปองโชนมาเฮาพาว่าคอยวางก็เลยมาช่อย
ชนมาหาฝ่ายซอยละบ้าวละบ้าวเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเด้จับผู้เดียวไม่ได้นะแต่จะมาซอยอยู่แต่ค่อยไปว่างไปทางโซนพุ่น หากเฮามาวันนี้ว่างมาซอยมันนี่ น่าจะเพิ่มแล้วฝาพังพังนี้นะพังนี้แล้วแต่พุ่นเพิ่นเชื่อผู้เดียวแล้วนะ
ใหญ่
เพิ่นเชื่อผู้เดียวก็ไล่ใช้เวลาหลายมือทุกคนเลย หลายมืออยู่
ก็ได้เจอนะ
แต่ยังเหลือเอาข้างนี้ข้างนี้ก็น่าจะ
มันบ่ได้ต้องต้องเกม
เพิ่มมันแล้วมันนี้นะแต่ว่าเคยจะแล้วแล้วเทนี่ก็ได้ทำเพิ่นหลังนึงในเทนี่ได้ นี่เพิ่นเฮ็ดอันมุงบันไดลงไปนี่ มีน้ำฝนซื้อบันไดนะ มันเป็นช้างเองไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ต้อง ต้องทั้งมือเท่านั้นพกเจ็บคือเลยยามหนาวนี่
บ่ได้ตีไปจับไปตีได้ตีแบบเพิ่มตีมันอยู่ๆตีโต๊ะเลยได้ ตีเลยไปจับมันได้โอ้ นี่คิดสูงก็รู้ นี่ พอได้บอกเจ็บได้เจ็บมันดู
ว่าเลย ก็ค่อยเพิ่มแล้วแล้ว
เฮ็ดเบอร์
มีมี
โอ้ยแม่ไว้ซาดไปห้างเงินนะ
ไอ้พูดหลังนึงนะอยู่นี่
อีได้พันตัวนี้นั่น
เลิกตกหรอ
เพื่อมันลายก็แล้วนี่ผมลายก็แล้วนี่
เออ สามารถไม้มีมือได้
บ่
ไม้มือสามารถ ไม้ตัวกว้างห้อมทำนี้แล้ว
เห็นบ่
ไม้แผ่นนอกแผ่นเนื้อเลย
ผมลายก็แล้วสิเนาะ นะโอ้ยเพลงพันเลย
คนมันเจิดคนตีโหเจิด
นะโอ้มันได้ดูดมันละ มันเป็นเพลงแม่
ก็เตะล่ะ
เขาตีแค่นพาเขาตีตะนาน
บ่
แค่นพา
พอแล้วสัตว์
นี่ หมดละแผ่นสั้นทุกคนเลยเดี๋ยวรอแผ่นยาวนะบัดนี้ เอาแผ่นยาวมาเชื่อขวางนี่ขวางข้างยาวไปพุทธเลยหมดเจแล้วนะแผ่นชั้นเชื่อเรียบร้อยนะเดี๋ยวแก้แผ่นยาวมาเชื่อนี่
ชนชนแค่แบบ ตัวนี้ ตัวนี้
นี่แผ่นหลัง
บ่ได้ ติดจับพี่ได้
นี่ตัดหลังยาวนี่เนาะ
เออติดจับคุณติดตัดแล้วติดทีมาเลย ทำท่าว่าพัน ท่าลงก้อน
แค่คนเลย
เอาลงรุมนี่ก่อน มูเอาขึ้นมาจะไปอันนี้ เดี๋ยวมันดึงไปเลยไปก่อน
เชื่อผู้บอกขึ้นแค่
ขึ้นสองคนแล้วเพิ่งยืน
มามาพี่ดูมาพี่ดู
ครับพี่ชนคนนะ
บ่บอกกูใช้ยืนไปนะผมสอนมันแล้วกัน
เดี๋ยว
ผมจำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้โยนนี่ทุกสอนทับที่พวกนั้นได้หายก็ อ้าว
ครับแบบนี้
โอ้ตัดเลยอ่านี่นี่นี่เราหัวจีอีกครั้ง
เดี๋ยวก็ยืนเถอะมา ไม่เบาอยู่แล้ว
ไม่ได้กว่า
นักทำไมนี่
พอได้เราพันพอบอก ไป
เอาพาดาเอาเราก็
บ่ได้เด็กคอยแทะได้คอยจะตะฮะบักคันได้ยังไปไปยังเออได้ปะนี่
นี่ครั้งนี้เชื่อแล้วล่ะยังเหลือเพชรนึงนะ นี่ เดี๋ยวก็งามจะได้ผ่าเด็กแป๊บๆนะ นี่มาชื่อทางนี้ก่อนประตูมันนี่ ชื่อด้านนี้นะ ตะเวนกะ ตะเวนกับพุ้นละตะเวนกะทิ้งละน่าจะบ่ายเลยทุกคนเลย ไปไปหาดังไฟก่อนมัน หาดังไฟครบไปกินก่อนไหมนะ เดี๋ยวว่าสิ โคเป็ดได้ไหมได้ ไปหาดังไฟก่อน ว่าทันดังละ นี่ไฟกระลุกเลยขังหม้อก่อน ขังหม้อต้มน้ำก่อนนะ นี่ ต้มน้ำโลเป็ดได้ปะนี่ หาย ตอนนี้ก็รอน้ำเลือดนะน้ำยังไม่เดือดอยู่เบิ่งเป็ดก่อนนะเป็ดยังไม่ได้เบิ่งเลย นี่ง่ายจังเลยเบิ่ง นี่น้อยอยู่ในกระสอบปุ่นเลย หมอได้ป่าวจอด เห็นเลยนี่ตาเลือดเลือดแปลงเลือดเลือดแปลงบ่
ปาโต
ไงบ่
ไงอะนี่
<laughs> ไงด้วยว่าเขา ไงก็ไงก็ชอบได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีเชือกก็หาเพชรละ
<laughs>
เออจะจะเอ นี่เอามาเลย
ตัวแม่เนาะ
เออโอ้เฮ้ย เออตัวอยู่ได้เป็นแม็กเออได้อยู่ได้อยู่
ตุ้ยบ่
เป็นแม็กเก้าเป็นบอกเบิ่งก่อนเออเป็นเก้าอะไร
ตักตัวเธอระบ้าวซื้อนะ
เบิ่งกันนะ เป็นเก้าละ
ไปเก้าบ่
เออได้อยู่
เป็นไม้เสียไปไปกินหนหลายเนาะ
เออหนโบมันลายนี่เป็นเก้าแล้วนี่ได้อยู่
อันนี้เออว่าชื่อว่าโอเคอยู่เลยนี่
เป็นเมโน่ได้เสียท่านี่
เป็นไง ประมาณนั้นแล้วมึงลาย
อืม
แบบน้ำก่อน โอ้เดือดเลยโอ้เอาเป็ดลงได้บัดนี้ได้ เดือดกระช่องนะตอนนี้โอ้ยมากับสอนมันโลนะเป็ดก็ได้
ฉลองปีใหม่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม ฉลองสองคนนะครับเราปีนี้ <laughs>
สองคนบ่เดินตาม
ฉลอง ฉลองก้นเข้า
<laughs> เจ้าของเป็ดมีน้ำมาบ่
เออ ทำก้นนะบ่าวแน่คนนี้พูดเชื่อผาเทงอยู่
มาฉลองปีใหม่อยู่ในอยู่ในมันหน้าพี่ได้พี่น้องเอ้ย
นะบ่าวได้วันนี้ได้เป็นนั่นได้สปอนเซอร์ก็ได้ละบ่าวละบ่าว
พี่ว่าชนะสนุนว่า
เออ นี่มาลงคนก่อนบัดนี้
เบิ่ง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 ข่าวจั่วเลยมั้ง
มาสด มาสดตุ้ยขนาดเลย
อืม
โอ้ตัว
เพลงมัมนี่
ตุ้ยโน่มันได้ได้
อืมตัว
บัดจี้มันจะชวดเลยนี่
พี่จี้กัน
ฮะ
พี่จี้กันจะปีกัน
ไปจี้เนาะ
จะปีกันพี่จี้กันจ้ะ
จี้มันเหม็นเนาะ
อืม ลาเกงกับฟาโรดอืมปีมันยังไงให้ยำคักมันยัง
เออ ปาดเลย อ๋อปาดเลยครับชด บอสนปาดเลยนะผลมันกะมีผลโบนะคักเป็ดนี่แซ่บ สุดยอดเลยกินนี่
แบบนี้นะแบบ บจี้ก็ได้แบบนี้นะพี่น้องเอาเลยรถ
ปิ้งเลยเนาะ
ปีเลยรถยังงาม
เขาจะจ้ว
แล้วกู้
ทุบทุบได้อะ
อย่างไร
นี่มันลบคนก่อนบัดนี้ กินชามคน
กินเลี้ยงปีใหม่กินเลี้ยงปีใหม่
อืมมีสามคนแต่จิตวันนี้ว่าโชดแล้วไปแปลงรถเราแปลงรถขี้หางพนัน
ดูอะไรเนาะ
อืม
เงินมีบ่ซื้อตัวใหม่อ่ะเป็นตัวเก่าคุณ
มากินก่อนนะ แซ่บเลยมัน
เปลี่ยนเมนูได้
บ่าวชอนกับพี่ชนผู้ชาวมานำบ่าวชอนกันเลย
ย่า ย่าแล้วได้อันใช้ตาเลิกเป็ดนะผู้ชายก็ไม่มีพี่น้องเอ้ยเป็นมีแถวบ้านเนี่ยสู้ใช่หรอ
มีผู้ชาวบ่
บ่อยู่แถวบ้านนี่มี
แม่นบ่
อยู่แถวบ้านนี่นะมีมีนะ ชาวเขาทั้งหมดอยู่แถวบ้านนี่นะ
ครับก็ยุบมาแล้วนะคือปีใหม่ละ
<laughs>
<laughs> เราจะได้ใหม่ทุกคนเลย
ขายบ้าก็พอ เอาลิ้นมาโหสิเด้อพี่น้องเด้อตามภาษา
ว้าตัวเอาชอนบ่าวชอนเนาะปาดอะไรผมอะไรมีจี้ก็ยากมันขาวจ่อๆละปิ้งแข็งมันปิ้งแล้วเนาะ
ดูเยอะ
เออชิ้นมันงามเลย
เยอะเอาเลือดเอานะห้าม ห้ามไปเลือดเอามันจะเยอะดำๆ โดยเอาปีมันออกก่อนง่ายกว่า
ขานี่ ไม่ได้เชฟนะเลย มันเลยขาไป มันเลย ขาหนึ่งก็ ดีพรึงแล้วนี่ก็เลยเดี๋ยวมาทับก่อน ทับปีงไง ปาดเป็นแร่เป็นชิ้นแร่เรียบร้อยบาทนี่ นี่ นี่ เครื่องกระซ้ำเลย มาผสมเกลือเป็นโน่ก่อน ให้เป็นถุงเลย <laughs> อืม ของแซ่บ มีสันระ ปิ้งเป็ดย่าง ชูรสลงไป แซ่บๆพอบอย
พอแล้ว
ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้องเอ้ย เพราะมันต้องใช้มือขันมันยังเข้าเนื้อเข้าหนังเลย
คนมีผ้าป่ะ
หืม
คนมันมีผ้าป่ะ
เจอ
คนมันมีผ้าป่ะ
ผ้าเรา
เออผ้าเนาะคือว่าเป็นกระโปรง
นี่มักเรียบร้อยได้มาเนี่ยเกิดเป็นโน่ ฮะลืมไปจะลืมกระเทียม <laughs> ไม่นอ
เนี้ยล่ะ
เออหันนะลืมกระเทียมเลยทุกคนเลย ไปทับกระเทียมจะก่อนอันนี้มาย่างก่อน เชือกกระเทียมเรียบร้อยทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ลืมเชือกกระเทียมเลย ทับกระเทียมเชื่อมหลังเมื่อกี้นี่ลืม เอากันละ โจ้ทวดแล้วมันนะ มันกันเลย ปิดไว้แบบนี้ เดี๋ยวจะย่างสองรอบนะยังเหลืออยู่ ขามันกูเลย ย่างสองรอบ ว้าสีงามขนาดเลย จะจ่วทุกคนเลย สีมันขาวเลยขาวงามสีนะ คักขาวสุดยอดเลย นี่ช่วงกระเทียมกะ ยายๆชนิดกระเทียมให้มันหอมทุกคนเลย เดี๋ยวรอให้มันสุกๆก่อนไอ้มันแฮมๆสีแฮมๆนะกินแซ่บเนี่ยขาวปด สีขาวเปลือเลยกามันสุกมันแฮมเอาห้อยอยู่ ก็เอามากินนะ นี่ตอนนี้มากับสอนมาพีชแล้วไปเรื่อยๆสอนมันกันแล้วบอก
คัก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 นี่
ฟ้าตัว
เฮียมาห้อยเลยเนี่ย
<laughs> ขนาดเนาะ
นี่มือนี้แหละมือของ
มื้อนี้มื้อกินเป็ดแซ่บค่อยว่าได้เฮ็ด
นี่
โคเป็ดแต่เธอมีแต่ดำคีรีมื้อนี้โอ้ว่ากับสอนเฮ็ดสีมือเท่าไหร่
สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรใหม่พี่น้องสูตรใหม่
เฮ็ดสูตรใหม่มันเอาแบบบีจี้นะ
นี่เห็นบ่แฮมแฮมเห็นบ่
ลก ลกโคนแล้วก็ปาดเลยแฮมเอาห้อยอยู่เนาะนี่
สูตรนี้แหละสูตรเด็ดสูตรแซ่บ
อื มตัวเป็นแต่แซ่บได้หน่อย สีแฮมห้อยอยู่เนาะ
ว้าวเนี่ยมันเนาะ
อ่าตัวมันจะสวดเลย
แบบนี้แหละคอยว่ากินเป็ดมันยังแซ่บ
แซ่บๆได้อืม นี่ตีนมันได้มักนะมักกินตีนไม่ได้ อืมรอประมาณให้มันแฮมกว่านี้เนาะ
อืม
เติมแฮมกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเอามาซอยกินนะ
ลัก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 
โอ้บรรยากาศกะ ลมพัดเย็นโจ้ยๆได้ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้ามันนี่ ท้องฟ้ากะ ตะเว้นก็น่าจะ บ่ทันละเถงบ่ายละบ่ายสองบ่ายสามมาได้เคยคำมาได้ มันนี่ พูดละ ท้องฟ้าก็งาม หอมกุ๊กนั่น
แบบนี้เด้อจะเป็นปิ้งเป็ดเทนานะ
แซ่บเนาะ
ต้องใช้ชุดนี้ลกคักๆว่าต้องจี้
ก้อนนี่จี้ก้อนนี่จะดำขี้ดีเลยเนาะ
จี้เออมันดำ
มันดำมีแซ่บ
มันมันมีงามพร้อม
แม่นได้แม่ก็บอกคำสอนเว้าอยู่
อ๋อตัว
มาพีนก่อน ความหอมความแซ่บ
น้อยเราคือเป็ดมันเอามากินมันเนาะ
ง่ายๆมันเลย
อืม ก็เป็นแม่เหรอแล้วยังนะ
เป็นแม่มันมันใหญ่มันเลย นี่เลยแซ่บ
นี่ตัวแซ่บตัวแซ่บตัวแซ่บ
โอ้มันเลยแซ่บ
โอ้ท่าผีเห็นบ่ เลยเสื้อมันจะเขียวคุ้มมันเลยกู
มาพีนก่อน พีนขามัน พีนปีมัน อืม ปงมัน โอ้มันยังเสียบเลย นี่ตัวนี้ก็เริ่มสุกเลย มันจะสวดคนโอ้ตัว ทุกคนโคตรมันเลยอ่าน อ่าฮะตัว เอาสมซิมเบิ่งไปเลย สุดยอด
โอ้ย
แซ่บขนาด
ชุดนี่ชุดเด็ด
เออสุดเด็ดเลยเนาะ
นี่ขาไม่เจ้าเห็นบ่เขาจับแฮนน่ะอยู่ให้นั่นนะ
อืม ขาโตๆเลย
เออ
อืมโตไปแต่แซ่บกินแต่ขาเลยเนาะ
โอ้ย
มามานี่มาออกก่อน พอยังมีมดเด้ยังอยู่องค์มันกะ เดี๋ยวมาปิมาผักแน่ตกละโอ้ อย่าถือกี่เท้ามันจะถือเด้ อืม เอามาช่วยได้ไม่ได้ มันจะชวดขนาดเลย อืม อืมเบิ่งดูโตเป็นเชฟ สุดยอด มาคนมาหั่นก่อนมานี่นั่นนี่ เห็นมาห้อยเลยโอ้เป็นแต่แซ่บขนาด เอาแบบเว้นชัดทุกรีโลได้ น้ำตกนะ น้ำตกเป็ดอืม
นี่เสีย
อืมโต ชิมมาก่อนนะอืม อือหือ โคตรแซ่บ
คำตาโสดบ่
อืม <laughs> งอตรงขาแบบ อืม ช่วยย่างทั่วหาจะแป้งก่อน มากินน้ำ
มาปองกับพี่เอาผู้สาวมานำพี่น้องมื้อนี้นะ
ดูหาน้องมากินน้ำก่อน
เอาละแม่ผู้สาวนะ
ผู้ชายมีมีได้อยู่บ้านนี่ได้อึดขนาดโลด เรียกว่าผู้เจ้าเท่าบ่ได้เลย
มียอมรับเจ้าของแล้วว่าซั่นซิ
ผู้เจ้าเท่าเจ้าเท่ามีก้าเลยเลยเลยเนาะ
เออมียอมรับเจ้าของว่าเจ้าของเฒ่าแล้วบัดนี้
อืมมึงได้ได้ คือหน้าตายังหนุ่มอยู่นะ
มี หนุ่มอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่ถามเขาดูเป็นเฒ่าแล้วบ่
อืม ยังหนุ่มอยู่เลยเลย เอฟ ซี บ้างเลย ยังหนุ่มอยู่ อายุ
ค่อยว่าสิเฒ่าได้แล้ว
อายุเขาเลขสามอยู่ ไปแล้วผมโอ้ขาด อืมตัวแห้งเจ็บ มันเลย
เอาแบบกัดเลยเป็นเรื่องปะปอง
กัดแล้วบ่
เอาแบบกับขาดีเลยเออ
เอาไปเอาไปเอาไปแห้งเลยเนาะแห้งเนาะ
โก้ย
แห้งนี่ก็ได้เด้ เจ็บได้มั้ยสุดยอดความเจ็บ ดองดองกระซามผู้เดียว อืม นี่ ว้าตัว พักเรียบร้อยนะบัดนี้เครื่องกระชามดูเลย น่าไปได้แซ่บกันเลย ว้าตัวสุดยอดเลยนี่ ไปไปกินบัดนี้เดี๋ยวไปกินที่พุ่นละกินผมพุ่นละ เดี๋ยวเอาปลาเต้าได้ โอ้ว่า พกถึงด้วย
แล้วจะได้เงินจ้างคนอยู่นี่เอ๊ะเธอไปโชว์ชี้มือ เขาเห็นเขาจ้างเลยเฮ็ดผู้เดียวมันนี่นะ
ไปนี่มาเรียบร้อยบัดนี้
ไม่เคยมาไม่เคย
เป็นไรบ้างครับชอน
แซ่บขนาด
แซ่บขนาด
โอ
ม้าเตอะ
ย เข้ามาหลายนะ
เอามา
แต่ของกินนะ
ลุงชิง โอ้ลุงชิงก็ครับมีคนมีเฮามาแต่หาควายไม่ได้กินมันนี่
อืม โอ้ยบุญปลาลายได้เลย มันจะขึ้นจะเวตัวนี้
มาได้ไหมพี่น้องมันนี่เข้าไปบ่ายได้ไหมได้เงินเทงนะบ่ายได้ อืมเก็บเพียบ
เรื่องเขาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ายสองบ่ายสามเลยหายบ่ายเลย
อืม ไปเช้าแล้วบอก มามามา
ก็จะฮอดเลยบ่ายสามเลย
อืม
ตอนมานี่ก็สองบ่ายไป
กินก็กินอยู่เจอเทงให้เลยนะเรื่องเพลง
คืนนี้ก็ได้ อัน เอานี่อ่อนเข้าไปเยอะ
พี่ยังเสียไปเนาะ
คำนี้โอ้ย
บ้านเลือดเนาะจ้ะ
เบิ่งเอาเออ
เดี๋ยวก่อนก่อนนะ
อืม ไปแล้วคักปั่นปั่นกับเขาแล้ว เขาเย็ดดองเนี่ยมีเงินจอยเขาก็ชนเขา
เติมแบบเป็นราคาปีนี้
ดองบ่
ดอกฟ้าเด้อดอกสอน
มันต้องปลาเจ้าเขาบางนั้นเพชรนี่
เฮ็ดปีนี้บ่
เออไปห้าพี่พัน
นี่นะ
ซี่เอาไม้นี่เลย
นี่พี่ไปทำนี่สักเม็ดอีกเหรอทางนี้
เมากับลูกเขาก็ใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
มันจะเฮ็ดประชูลูกแล้วกลางกันเฮ็ด
เนอะ
ลูกใหญ่จะเฮ็ดประชูลูก <laughs> พ่อแม่ทำประชูเลยนะลูก
หลายคนเนี่ยปีนี้ตาเฮ็ดบ่เนาะ เอามาได้กกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยคอยกาชี สิได้มาล้ำลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะคำเนาะตะเวนตกดินละ ก็สิได้มือเลยเหมือนใดเฮาพาเถียงกันแล้วแล้วนะ เดี๋ยวไปข้างหนึงยังเหลือแต่ ยังเหลือข้างน้อยๆนะเดี๋ยวมื้อมาเฮ็ดต่อปอมือ หาผู้งัวผู้ควายก่อนบัดนี้ก็คำไปเลย ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะที่เข้ามาติดตามชมมาเป็นกำลังใจคอยตลอดมานะปีใหม่นี่ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใหม่นะก็ปีใหม่มาฮอดแล้วก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแห้งเมื่อคู่ทุกคน